ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับผมมา ผู้โชคดีรายแรกของเราครับผมนะ พ่อพระครับผม มาวะ เนเธอร์แลนด์ เอส ที แพทริกใครวะ เอื้อ เอื้อหนึ่งครับ แพทริกจัดไปจานหญิงว่าไง จานหญิง แม่งกระตุกทุกปีจานหญิงกู เฮ้ย ดาวอซูเคอร์ครับ ดาวอซูเคอร์ skip ทำไมวะ ก็โอเคอยู่นะ ดาวอซูเคอร์ครับ ดาวอซูเคอร์ เฮ้ย สองแสนพอดีคำ พอดีคำครับ มาวะ สเปนว่ะ โอ้ยเหี้ย เอส ที นี่ตอเรสเลยนะครับ ไอ้เหี้ย แต่เอาซาบี้อลอนโซไปก่อนนะครับ ไอ้ออก เอส ที นี่ตอเรสเลยนะครับ ซาบีอลอนโซครับผม ดาร์คคอนกับแพ็คฮีโร่ เอ้ย ไม่ใช่ แพ็คไอคอนของเขา จัดไปครับ ดาร์คคอน มาวะ ฝรั่งเศส แอล เอ็ม ปีแรสป่ะ โรเบิร์ต ปีแรส มี finesse ทองได้อยู่ครับ ใช่ไหม ปีแรสครับ โรเบิร์ต ปีแรส ซอนฮึงมินแห่งไอคอนครับ ซอนฮึงมินแห่งไอคอน โอเคอยู่นะ โรเบิร์ต ปีแรสครับ ไอ้เหี้ย ตัวสองแสนห้าครับ เอ้ย rate ดีครับ rate ดี มาวะ เนเธอร์แลนด์ เอส ที แพทริกใครวะ เออ ปอนเคหนึ่ง มาวะ อังกฤษวะ เอส ที ใครวะ เอียนไลชิปช็อต เออเหี้ยอะไรชิป เหลือหกพันด้วย เจ เอ็ม กู จัดไป มาวะ อังกฤษวะ ซี บี แคมเบลครับ โซแคมเบล มีเฟอร์ดินานด์ปะวะโซแคมเบลโอเค ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ครับโซแคมเบลใช้ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับใช้ได้ แพงอยู่สามแสนครับเรทดีครับเรทดี มาวะ เยอรมันสิเอ้ยบัลลักครับเอ้ยเรทดีว่ะ เรทดีครับ มิเคลบัลลักครับเอ้ยของดีครับ บัลลักเฮ้ยเรทดีว่ะไอ้เหี้ยเรทดีครับเรทดี ไอ้เหี้ย น้องจุล ลอยคีนไอ้เหี้ย ลอยคีนน้องจุนไอ้เหี้ย แต่มันดีนะข้อดีมันเยอะครับเพราะมันลิงก์พวกลิงก์ด็อกบาร์ได้ลิงก์ตูเล่ก็ได้ด็อกบาร์ตูเล่ซาฮาพวกนี้ลิงก์ได้หมดเลย นี่ดีครับ มาครับแบงกี้มา เอ้ยวีดิชครับเอ้ย rate ดีว่ะไอ้เหี้ย วีดิชครับไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดี นี่มันย่าวีดิชครับผม rate ดีครับ rate ดี สวัสดี โครเอเชียดาวอซูเคอร์พอดีคำครับตัวนี้พอดีคำดาวอซูเคอร์ พอดีคำพอดีครับตัวนี้ เอาไว้ตีเวลล่าตัวนี้ สายตีเวลล่าผมว่าโอเคอยู่นะจากที่เปิดเปิดมาครับ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ เอ้ยลอยเนื้อ อาร์ตปาร์ตยืนหน้าดีครับดีดี มาวะ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเอียนรัตตัวที่ถูกที่สุด <laughs> ตัวที่สุดที่สุดในซองนี้ครับเอียนรัตครับเพื่อนเอียนคลาย ไป มาวะ เฮียลอยขีดตัวยอดฮิตครับลอยขีดตัวยอดฮิต ไอ้เหี้ยลิงก์ด็อกบาร์ได้ครับลิงก์ด็อกบาร์ครับลอยขีด ไปครับ มาวะ อาร์เจนตินาเอสทีเฮอร์นันเครสโปเหรอโอเคนะ เฮอร์นันเครสโปครับ เฮอร์นันเครสโป ก็ถือว่าพอได้ที่เฮอร์นันไป อิตาลีว่ะ ซี ดี เอ็ม ปิโล กัดจังไอ้เหี้ย กัดจังครับ กัดจังไอ้เหี้ยจัดไปครับแบงค์โซดา เอาวะ อังกฤษว่ะ เอส ซี เอียนไรจอมชิปไอ้เหี้ย เอียนไรจอมชิปครับผม <laughs> มาวะ ฝรั่งเศส แอล เอ็ม โรเบิร์ตปีแรสโอเคครับโรเบิร์ตปีแรสครับไอ้เหี้ย ตอนไอคอนครับโรเบิร์ตปีแรสไอ้เหี้ยพี่ปูพี่ปูไอ้เหี้ยพี่ปูนี่ พี่ปู พี่ปู อีเอดิง อิตาลีว่ะ ซี เอฟ เฮ้ยโซล่าปะ เชียฟังโกปะ เอ้ยเชียฟังโกครับฟินเนสทองด้วยนะเชียฟังโกครับไอ้เหี้ย เชียฟังโกไอ้เหี้ย โอเคนะเชียฟังโกครับดูราคาหน่อย โอ้ห้าแสนเลยเหรอเชียฟังโกโอ้ย rate ดีครับของดีเลยดิ เชียฟังโก บาซี มาแบบกระตุกว่ะ อาร์เจนตินา ซี เอ็ม กูเหนื่อยอีกแล้วตัวนี้ ฮวนเซบาสเตียนเว ลอน มาวะ อิตาลีครับ ซี เอฟ เจียฟังโกโซลาครับผม rate ดีอีกแล้วครับ rate ดีครับ rate ดี ไอ้เหี้ยเริ่มอยากได้แล้วว่าเจียฟังโกโซลาไอ้เหี้ย เยอรมนีบัลลัก rate ดีอีกแล้วครับ rate ดีครับ rate ดี มิคาเอลบัลลัก rate ดีครับ rate ดี เฮีย ไปครับเอวี ไอ ไม่ใช่เอลลี่โค้ดไอแลนด์ลอยคีนเอือ สวีเดน ลาสันเหรอหรืออิบาวะ อิบาปะอิบาเหี้ยอะไรลาสันมีชิปช็อตลาสัน เออ มาปะเฮ้ยเอเซียนไอ้เหี้ยเอเซียนครับ <laughs> มิก้าเอลเอเซียนครับจ็อกกี้ทองครับไอ้เหี้ยมาว่ะเอเซียนครับไอ้เหี้ยจ็อกกี้ทองเอเซียนเลยเหี้ยของดีครับไอ้เหี้ยของดีครับของดีไอ้เหี้ยเจ็ดแสนครับเอเซียนไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมมาหน่อยเว้ยฝรั่งเศสสีเอ้ยมาเกเลเล่ปะต้องใช่แหละเปอร์ตีมาเกเลเล่บอกมาเกเลเล่ <laughs> เฮ้ย rate ดีว่ะ rate ดีครับไอ้เหี้ย rate ดีไอ้เหี้ย rate ดีครับมาเกเลเล่ครับไอ้เหี้ยลูกพี่กองเต้ครับไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดีอะไรไอ้เหี้ยตัวแสนแปดเฮ้ยแพ็คนี้ดีว่ะไอ้เหี้ย rate ดีตามเขาไปหน่อยไปโอ้ยเดี๋ยวไม่เอาสเปนว่ะโอ้โหเย้ยแต่ซาบิอลอนโซก็ถือว่าพอดีคำครับพอดีคำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสเปนมา เอส ที จบเลยเย้แอบดูด้วยตัวเองครับเย้แอบดูด้วยตัวเอง <laughs> ศาสตร์มาวะเรียบร้อยครับไอ้เหี้ยรอยคีนลิงด็อกบานี่สไลด์โชว์เย้ดุดันจัดอะเย้ดุดันจัดอะไอ้เหี้ยวิ่งมาสไลด์โชว์ <laughs> มาครับแบงกี้เรียบร้อยครับเอียนราชแบงกี้บอกเปิดจนกว่าจะได้ตอนเลนเอียนรัดครับเอียนครับอังกฤษว่ะ แอล บี Ashley Cole ครับ Ashley Cole ครับแบ็กเกมรับจ็อกกี้ทองครับ Ashley Cole ครับโอเคนะ Ashley Cole มาวะเม็กซิโกเอทีเฮอร์นันเดสปะเฮอร์นันเดสครับเฮอร์นันเดสครับน่าจะพอดีคำตัวนี้มีราคาอยู่น่าจะพอดีคำครับโอ้โหเรียบร้อยครับตัวที่ถูกที่สุดครับเอียนลัชครับผมเอียนลัชนี่ <laughs> สเปนว่ะ โอ้โหแม่งไม่ออก เอส ที สักทีวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย สามีอลอนโซครับ ยอมวางบอลยาวครับ สามี มาวะ เฮ้ย เนเธอร์แลนด์ครับ ซี เอ เอ็ม คาเลนสีดอฟว่ะ คาเลนสีดอฟโอ้โหเฮียตัวเบลเลอร์เลยครับ คาเลนสีดอฟไอ้สัตว์นักมวยปั้มมาเนี่ยไอ้เฮีย มาวะ เนเธอร์แลนด์ครับ เอส ที แพทริกใครวะหม่งบอลแตกครับ แพทริกใครวะหม่งบอลแตกครับผมไอ้เหี้ยหม่งบอลแตก เวลเอียนลัดเพื่อนเอียนคลายอือหือ เอียนลัด มาวะ เนเธอร์แลนด์ เอส ที ไคเวิร์ดมงบอลแตกอีกแล้ว เออ ไคเวิร์ด มาวะ ฝรั่งเศสครับ แอล เอ็ม โรเบิร์ตปีแรดครับ โอเค โรเบิร์ตปีแรดครับ พอดีคำครับตัวนี้ พอดีครับ พอดีครับ เน้นยิงปั่น เน้นยิงปั่น มาวะ เนเธอร์แลนด์ครับ เอทีเย้ย หลังๆไคเวิร์ดมารัวจัดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยหม่งบอลแตก ไอ้สัตว์หม่งบอลแตกครับ ไอ้เหี้ย มาวะ สวีเดนครับ เฮนริกลาสันครับ ไอ้เหี้ย เฮนริกลาสันไอ้เหี้ย แต่ทรงผมเท่ดีนะเว้ย ลาสันไอ้เหี้ย แต่กากไปหน่อย ต้องมาแล้ว โอ้โหรอยคีนพ่อแม่มึงอะ เหี้ยเอ้ย อย่างดีว่าลิงด็อกบายสัตว์ ไอ้เหี้ย เอาวะ อย่างน้อยลิงด็อกบาร์ได้ครับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะเต้นปูหนีบอีปีหาแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัส มาวะ เฮ้ย ฝรั่งเศสครับ แอล เอ็ม โรเบิร์ตปีแรดครับผม โรเบิร์ตปีแรดครับ โอเค พอดีคำครับ พอดีคำ โรเบิร์ตปุดปีแรดครับ อังกฤษ แอล บี เฮ้ยแอชลีโคครับ แอชลีโคแอชลีโคครับ โอเค ตัวนี้โอเคครับ แอชลีโค ดีครับ rate ดี rate ดีครับ rate ดี เอาปะเฮ้ย เนเธอร์แลนด์ปะ ซี เอ็ม คาเรนสีดอฟครับผม คาเรนสีดอฟ คาเรนสีดอฟ ไป อังกฤษ แอล ดับเบิลยู จอห์นบานครับ จอห์นบาน จอห์นบานไอ้เหี้ย จอห์นบาน จอห์นบาน จอห์นบานครับ จอห์นบาน แพงแพงตัวนี้ เชียเอ้ยลอยคีลิงดอกบามาอีกแล้ว ลอยคีลิงดอกบาครับไอ้เหี้ย เหี้ยคีลิงดอกบาขอบคุณครับ เนเธอร์แลนด์ เอส ที ไคเวิร์ดมงบอลแตกเออ ไคเวิร์ดมงบอลแตกครับผมเรียบร้อยครับ มาวะสวยนาย สวีเดนเฮนริกลาสันครับผม เป็นนักฟุตบอลสายเท่เฮีย เดดล็อกทั้งหัวครับ นักฟุตบอลสายเท่ครับผม เปลี่ยนไอคอนครับจัดไป มาวะ สวีเดนลาสัน กองหน้าจอมเทลาสันชิปทองเยส ลาสันในเงามืดครับอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า